สวัสดีค่ะสำหรับสาวที่อายุ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ นะคะ ที่มีปัญหาเรื่องฝ้ากระจุดด่างดำผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใสผิวหน้าเหี่ยวย่นนะคะ แนะนำเลยนะคะ ตัวนี้ช่วยได้ดีสุดๆเลยนะคะ เซรั่มสลายฝ้ากู้หน้าพังนะคะ ช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใสตัวนี้เลยนะคะณัชชานะคะ ตัวนี้ลูกค้าซื้อซ้ำเยอะมากนะคะ ทุกคนลูกค้าใช้ดีบอกต่อเราขายมานานมากแล้ว ตัวนี้ไม่ทำให้หน้าบางนะ สารสกัดตัวเนี้ยที่ช่วยในเรื่องฝ้ากระนี่ยุ้ยบอกเลยว่านำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะคะ แล้วขายให้ทุกคนในราคาที่ย่อมเยามากนะคะ เห็นผลแน่นอนนะคะ ตัวนี้ ตอนนี้เราขายแค่ลูกค้าประจำที่กลับมาซื้อซ้ำนี่ก็จะไม่พอขายแล้วนะคะ ทาคอด้วยนะคะ ให้คอขาวไปด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สีผิวหน้ากับผิวคอคือสม่ำเสมอกันนะคะ เนี่ยค่ะ